รียมร่มให้พร้อม ไทยเจอฝนถล่มรอบใหม่ ตะวันออกและใต้ฝั่งอันดามันโดนเต็มๆ เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้กันค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ เกษตรกรควรเตรียมรับมือความเสียหายที่อาจเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ โดยสาเหตุของฝนค่ะมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนบน ร่วมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่ปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ด้านคลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงเกิน 3 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งสำหรับสภาพอากาศรายภาคมีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และขอนแก่น ด้านภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ขณะที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN